โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะอยู่กับผมจาก ATCH นะครับซึ่งวันนี้ผมก็ ไม่มีคลิปจะลงเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นก็ผมจะมาตามหาของใน market เหมือนเดิมนะก็คือในร้านค้าเนี่ยแหละ ซึ่ง ในวันนี้สิ่งที่ผมอยากได้นั้นไม่ใช่ปืนนะครับแต่เป็นมีด และมีดที่ผมอยากได้ซึ่งนั่นก็คือ KURONAMI NO YAIBA เพราะว่าที่ผมอยากได้เนี่ยเพราะว่าผมชอบตรงที่คลิกขวาของมันนะแล้วก็มีโซ่ยัวเยี้ย เออ น่าจะแค่นั้นนะมั้ง แล้วผมก็ชอบที่ไอ้คูโรเนี่ยมันก็น่าจะแอนิเมชันน่าจะเยอะอยู่ซึ่งสีที่ผม น่าจะรู้สึกชอบที่สุดก็น่าจะเป็นสีฟ้า สีขาว แล้วก็สีดำน่าจะสามสีนี่ที่ผมน่าจะชอบที่สุดแหละ อ่ะงั้นเราก็ไปตามหากันเลยดีกว่า ถือว่าอันนี้วันที่หนึ่งนะ วันที่หนึ่งผมดูแล้วแหละมันไม่มาหรอก ว่ามันก็เป็นแต่แบบเนี้ย <laughs> มันก็เป็นแต่แบบเนี้ย โอ้ ถ้าดีสุดในเซตนี้ก็ Guardian อะ Prime Guardian มีสี่สีนะ สีผมน่าจะชอบที่สุดก็น่าจะสีฟ้าแหละสีเขียวมิ้นท์เนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรดีนะนอกจาก Prime Guardian อะโอเคไปวันถัดไปเลยนะครับผมนะไป มาโอเคครับผมวันที่สองนะในการตามหา KURONAMI NO YAIBA นะครับไปดูกัน3 2 1ไป ยังไม่มาว่ะ มีดอะไรวะเนี่ย นี่แหละโว้พัดได้อยู่แต่ผมรู้สึกพัดมันเก่าแล้วผมไม่อยากได้แล้ว มา ต่อไปโกด ใช้ได้นะโกดนี้ใช้ได้ใช้ได้ไม่แย่ไม่แย่ ส่วนนี้ ไอออนก็วันที่สองก็มีประมาณนี้นะ ไปดูรอวันที่สามครับรอวันถัดไปครับ ไป มาครับวันที่สามนะในการตามหา KURONAMI NO YAIBA นะครับ มีนั่นแหละมาไปดูกัน3 2 1ไป ยังไม่ใช่ว่ะหุ้ย ไอออนโอเปอเรเตอร์ ก็ถือว่าใช้ได้นะในราคานี้ใช้ได้ใช้ได้ ส่วนต่อมา River Guardian เฮ้ยผมชอบ Guardian มากกว่า Prime อีกนะเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ ส่วนอันนี้ปืนอะไร อันนี้ไม่ค่อยดีอ่ะ ไม่ค่อยดีนะสำหรับผม แต่ Guardian แม่งมาสองอันเลย ก็วันที่สามตามนี้นะมีเท่านี้เลยอ่ะไปวันที่สี่กันเลยครับผมนะ ไป โอ้ยวันที่ห้าแล้วโอ้ยวันที่ห้าอัปเดต อุ้ยเข้ามาอัปเดตเลย กูโรต้องมาแล้วเปล่า <laughs> โอเคนะ วันที่4ในการตามหา KURONAMI นะครับ ไปดูกัน 3 2 1 ไป เฮ้ย ยังไม่ใช่ เฮ้ย อันนี้อะไร เมดพัง เชอรี่ฟ เฮ้ย บันเดล เฮ้ย อันนี้โคตรดีเลยนะ เขาบอก อันนี้ก็ โอเค เราไปวันถัดไปดีกว่านะครับผมนะ ไป โอเคนะครับผม วันที่5นะ ในการตามหามีด KURONAMI NO YAIBA นะครับผมนะ ไปดูกัน 3 2 1 ไป เฮ้ย เต็บ เฮ้ย เซตอะไรอ่ะ เซตอะไรวะ เซตอะไรวะเนี่ย ของยุคหิน อันนี้ไม่ใช่เป้าหมายเรานะ เป้าหมายเราคือคุโร ส่วนนี้ โอ้โห ปืนซากุระ เชอรีฟ ส่วนนี้พัดโบราณ ลายปลาคาร์ฟ ส่วนอันนี้ก็ อันนี้ไม่แย่นะ แฟนทอม โอเค มาครับ วันที่5ก็ไม่มาเหมือนเดิมนะครับ โอเค ไปวันถัดไปเลยครับผมนะ ไป โอเคครับผม วันที่6นะครับ ในการตามหา KURONAMI NO YAIBA นะครับ ตามหามีดนั่นแหละ ไปดูกัน 3 2 1 ไป เฮ้ย ยัง เฮ้ย แล้วมันเป็นอะไรกับการเดียนวะเนี่ย การเดียนมาบ่อยกันนะ แต่เหมือนว่าอันนี้มัน อ๋อ คนละเซตเดี๋ยว อันนี้พามอันแรก อันนี้ 2.0 อันนี้เป็น สเปกเตอร์ สเปกเตอร์พาม อันนี้ไม่แย่ อันนี้ไม่แย่ แต่ผมก็ไม่ซื้อนะ อันนี้ มันมีน้อยอะ อย่าพูดถึงมันเลย ส่วนนี้ก็ ข้าม เฮ้ย อันนี้ได้อยู่นะ ไม่แย่ ผมรู้สึกไม่แย่ โอเค ไป โอเคนะ ก็วันที่6ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่มาเหมือนเดิมนะ ก็ไปวันถัดไปเลยครับผมนะ ไป โอเคนะครับผมนะ วันที่7นะครับ ในการตามหา KURONAMI NO YAIBA นะ ไปดูกัน 3 2 1 ไป เฮ้ย เฮ้ย ทำไม ฮะ ทำไมของดีมันเยอะจังวะ เดี๋ยวนะ อเล็กซี่ ผมชอบสีดำสุดแล้วนะ ไอ้อเล็กซี่เนี่ย แต่ผมมีออฟอยู่แล้วอ่ะ ก็ไม่เอา ส่วนอันนี้ เฮ้ย มิสรูม เฮ้ย อันนี้ถือว่าผมชอบนะ แต่ว่าจริงๆก็อยากได้แหละ แต่ผมอยากได้มีดมากกว่า ผมก็ไม่เอานะ ว่าผมอยากได้มีด ส่วนนี้มีด ไม่เอาอ่ะ อันนี้อย่าพูดถึงมันเลย ส่วนนี้ Sheriff ผมว่า Sheriff ผมคิดว่าผมอยากได้แบบไอ้พวกแบบ คาร์บอยมากกว่าอะไรเงี้ย ผมก็ไม่เอานะ โอเคนะ วันที่7ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ของดีก็ดีอยู่แหละ แต่ผมยังไม่เอา ผมไม่เอาละ โอเค ไปวันถัดไปแล้วครับผมนะ ไป โอเคครับผมวันที่8นะในการตามหามีดนะครับผมนะไม่รู้มันจะมาเปล่าแต่ อยากได้แล้วอะดิคือแบบ มันรอไม่ไหวแล้วมันหลายวันแล้วนะไปงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า3 2 1ไป เฮ้ยมาเร็ว เฮ้ย ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว ใช่เหรอ เฮ้ยใช่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงพูดไปหยกหยก ไอ้เหี้ย มึงพูดไปหยกหยก เฮ้ย เดี๋ยวยาดมอยู่ไหนวะ โอเค เฮ้ยมันก็ต้องจัดแล้วไหมอะ จัดแล้วเนี่ย เออ ไป เฮ้ยของจริงว่ะ เฮ้ยของจริงว่ะเพิ่งพูดไปหยกหยก เฮ้ยซื้อแล้วเนี่ย เออไม่ได้แคปรูปเออช่างมัน โอเคนะเรามาดูมีดดีกว่ามา เฮ้ย อ๋อไม่ต้องแปลกใจที่ผมยังไม่ได้อัพเพราะว่าผมอยากดูเวลแรกอันนี้ตอนชักมีด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเหมือนอันนั้นเลยอะอเล็กซี่อะ เฮ้ยหรืออเล็กซี่เหมือนอันนี้ปะ โอเคช่างมัน ใช้ได้อยู่นะเวลแรก โอเคเรามาดูฟันแบบคลิกซ้ายนะคลิกซ้าย เฮ้ย เริ่มด้วยจากฝั่งขวา มีฟันแล้วแบบมีการเก็บด้วยนะ มีการโยนอะไรอย่างเงี้ย อ่ะฟันสองที เฮ้ยครั้งนี้เป็นฝั่งซ้ายมั่ง ฝั่งซ้าย สองสาม นะอ๋อโอเคน่าจะสลับข้างกันนะหนึ่งสองสามไปเป็นฝั่งขวาโอ้ สี่ เชี่ยโอเคเรามาลองคลิกขวาบ้างดีกว่ามา เฮ้ยใช้ได้นะ ใช้ได้ในเวลแรก โอเคครับผมเรามาลองกด Y กันบ้างดีกว่ามา โอ้ มีแบบเช็คมีด เช็คมีดเช็คมีด โอเค แบบเช็คมีด โอเคนะเราไปดูเวล2กันเลยดีกว่าครับไป เอานะเราจะมาอัพกันเวล2เวล2ครับใช้10 เรเดียนอ่ะ เดี๋ยวก็ เอาจัดทุกสีเลยแล้วกันไป ไปสี เมื่อกี้ซื้ออะไรปะ สีม่วงนี่สีขาว ไป แล้วก็สีดำต่อจัดไป อุ้ย โอเครีวิวเวล2ผมจะใช้สีดำแล้วกันนะว่าผมรู้สึกชอบสีนี้สุดละ โอเคครับเรามาดูตอนชักมีดดีกว่า เฮ้ยเปลี่ยน อันนี้แบบเหมือนควงมา แล้วโซ่ก็เสกทีหลังนะ เฮ้ย ชักรัวๆ โอเคเรามาดูตอนคลิกซ้ายนะคลิกซ้าย เฮ้ยดูแบบ เอฟเฟกต์แบบขึ้นคลื่น ขึ้นคลื่นเหมือนน้ำ โอเคเรามาดูคลิกขวาบ้างนะ หุย โอเคเรา มาลองกด Y บ้างดีกว่ามา อ๋อแบบ หมุนหมุน แล้วมัน อ๋อมีความเร็วมีอยู่3ระดับนะก็กด Y แบบนี้แบบเร็วปกติ อันนี้แบบ เร็วมาขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ คนพ่อคนแม่เร็ว แล้วก็กดรัวๆผมกะจะบินให้ได้เลยอะ เฮ้ยสำหรับผมถือว่าชอบอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้
Match found.
เฮ้ยด่านดีซะด้วย ตัวที่ผมจะเล่นก็เป็นเลน่า
They have no idea how heartless I am.
เหมือนเดิม เกมไหนๆผมก็ชอบเล่นเลน่า เพราะว่า มันเล่นง่าย
I'm feeling good about this team. Nothing but greatness.
อุ้ย สีที่ผมเอามาก็สีดำนะสีดำนะเป็นมีด มันคงไม่มีอะไรเยอะหรอกมันแค่รีวิวมีดอะ เพราะมีดมันก็มีแค่นี้จริงๆ อันนี้ฟันปกติอะ ถือว่า ผมโคตรชอบเลยนะไอ้พวกแบบมีดแนวนินจาอะไรเงี้ยแล้วผมชอบเป็นคนที่แบบชอบพวกอะไรนินจาด้วยไงไอ้แล้วก็คุโรมันก็ถูกตอบโจทย์นะ มันก็ตอบโจทย์ว่าอันนี้ โคตรเท่ อ๋อ
Shadows traveling.
Reloading.
Reloading.
Take flight.
Shadows traveling.
My ult's not ready.
Scanning ahead. Right here. Shock dart. Negated. Taken out.
เฮ้ยเอ้ายิงโดนด้วย สุดยอด
Right here.
เฮ้ยโอ้โห
Reloading.
บอกก่อนเลยนะว่าฉากไหนฉากตายผมไม่เอาลงนะ โอ้ย ดูสกอร์นั่นเดี๋ยว แค่เปิดมาก็สกอร์ก็นำโด่งแล้วหมายถึงฝั่งโน้น เข้ายากอ่ะ กันหนา
Cover going out.
Deploying drone.
Cutting their vision.
Enemy tag.
Planted.
โดน
Parasite.
Revealing area.
Reloading.
เฮ้ยเราจะเอาเลือดทำไมวะ
My ult's ready.
โอ้โห ส่องนานๆตาจะบอด
One enemy remaining.
นี่ อุ้ยคนเข้ากับมีด
I'll send flowers.
เฮ้ย เชี่ยคนเข้ากับมีดอ่ะ
Knock me down.
ก็มันเป็นเซตเดียวกันนี่หว่า
I'll get right back up.
เออ โอเคครับทุกคนไอไฮไลท์ที่ผมให้ดูตั้งแต่เมื่อกี้นี้ก็คือผมทำได้แค่นั้นนะครับ ซึ่งตาที่เหลือก็คือฝั่งนู้นมันนำแล้วฝั่งผมเนี่ยก็ค่อยๆเก็บสกอร์ไล่ตามมันจนสุดท้ายคือสรุปก็คือฝั่งผมกับฝั่งมันเสมอนะครับ ได้ไงไม่รู้เหมือนกันนะ แม่งโคตรฟุกอะ
Correct and hunted.
สุดท้ายเนี่ยทั้งหมดสองฝั่งทั้งฝั่งผมกับฝั่งมันเนี่ยก็เสมอนะครับโอเคฝั่งเราเสมอกันไม่เป็นไรผมจะกดอีกตาหนึ่งครับซึ่งตาที่สองก็คือ ผมได้ลองเอา KURONAMI NO YAIBA สีม่วงเนี่ยมาลองแบบควบเอามาควบคู่กับ Prelude to Chaos ที่เป็น Vandal อ่ะที่ผมซื้อมาตอนนั้นอ่ะผมได้ลองเอามาคู่กันแล้วปรากฏว่าฟอร์มแม่งดีเฉยเลยเว้ยไม่รู้ทำไมเหมือนกันมันสำหรับผมมันรู้สึกดีอ่ะเดี๋ยวลองไปดูในคลิปแล้วกัน แล้วขออีกอย่างหนึ่งก็คือผมจะเอาแค่ฉากที่ผมยิงได้ก็พอนะ โอเคนะอย่าซีเรียสเพราะมันเป็นแค่มีดไม่ใช่ปืนนะโอเค
Keep taking this seriously,
เฮ้ยแม่งเล่นดี เฉยเลยอะ
even if they aren't.
อุ้ย สีม่วงแม่งโคตรเท่ แล้วลองเอามาใช้กับพีรูดแม่งจังเข้าอ่ะ
I could use a drop.
ไปได้เวลาเอาจริง อุ้ยสวยเพื่อนเลส
Stim beacon here.
มีเดี๋ยวโคตรกวงอ่ะ
I'll find you.
โอ้ย เชี่ยไม่โดนสเปรย์มั่ว
Satchel out.
ชิบหายแล้วฟังกูดิเฮ้ย
Last player standing.
ชิบหายแล้วเหลือกูคนเดียว
Spike down B.
โอเค
One enemy
โอเค เดี๋ยวโตว่า ไปดีกว่า อุ้ยดูมีด มีดสีม่วงแบบโคตรเข้ากับตัวละครอ่ะโคตรเข้ากับพีรูดอ่ะอันนี้ความรู้สึกผมนะ ว่ามันต้องอยู่ใน site นั่นแหละ โอเคผม โอ้ยขา เฮ้ยแต่มีดยังเข้าอ่ะเชี่ย
You're all more
โอเคบอกกันเลยว่าฉากไหนฉากตายผมไม่เอาลงแล้ว เพราะว่า ผมนั้นอยากได้แค่ฉากที่แบบผมยิงได้อะ แล้วมันได้แค่ไม่กี่ฉากเองก็ต้องเข้าใจด้วยนะเพราะว่ามันอาจจะมีแค่นี้จริงๆการรีวิวมีด อุ้ยแต่มีดยังสวยเลยอะ เดี๋ยวดูมีดด้วย มาต้องมีสักตัว อุ้ยเกือบตาย โอ้ย เกือบ เดี๋ยวไปดูเอดีกว่า
Reloading.
เฮ้ย
Spike down A.
โอ้โหว้าว
One enemy remaining.
ได้อยู่ ได้อยู่แต่โซว่าอยู่โน่น ไปเพื่อน
Bring them down.
Still in sight.
Reloading.
I don't die so
ยิงโคตรคมอ่ะยิงโคตรคมคู่กันอ่ะ
Switching sides. Point.
They think themselves are equals.
โอเคครับทุกคนเห็นสกอร์ข้างบนไหม ผม ขอแค่อีกตาหนึ่งอะแค่ตาเดียวผมก็ชนะแล้วอะ
Stim beacon here.
เฮ้ยสแกน A สวยพี่ อ้าว เฮ้ยไม่เป็นไรทำดีแล้วทำดีแล้วทำดีแล้ว เฮ้ยมัน plant mid มัน plant A มันเนี่ย ชิบหายแล้ว
Spike planted.
ชิบหาย เฮ้ย
Still in sight.
คิวไม่อยู่เลยเหี้ย
Blocking movement.
เฮ้ยกูเล่นไงอ่ะ เฮ้ยให้กูเล่นไงได้เนี่ยเหี้ยเล่นไงอ่ะ โอเค
Last player standing.
ชิบหายแล้วโดนลุม
One enemy remaining.
หุ้ยยังคมอยู่
Tower, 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 tower.
ได้
Still in sight.
อยู่ข้างบนใช่ไหมไปกู refill กูไม่สนกูไม่สนกูไม่สนอุ้ยเกือบตาย ไม่สนไม่สนยี่ยี่ยี่เหี้ยเว้ยขอโทษ
My Defenders win.
ชนะด้วยเหี้ย
Oh, the hunger always lingers.
ชนะ เฉย easy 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 โอเคครับผมทั้งหมดในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เหตุผลที่ตาที่สองนั้นผมเอาพีหลุดมาเล่นเพราะว่าผมอยากแก้มือไอ้พอไอ้คลิปพีหลุดนั้นที่ผมเล่นแพ้ไปผมก็เลยเอาพีหลุดมาเล่นนะครับแทนเล่นแทนKURONAMIนั่นแหละโอเคก็การรีวิวมีดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับผมนะครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย